มหาวิทยาลัยราชพัฏภูเก็ตยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานาารารปรัชญากองพัฒนานักศึกษา<ว>มหาวิทยาลัยราชพัฏภูเก็ตสร้างสรรค์คนดีรับใช้สังคม วิสัยทัศน์กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเกต็ตเป็นหน่วยงานที่จัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความพร้อมในการเรียนรู้มีคุณธรรมและสามารถเป็นผู้นําได้อีกทั้งเป็นผู้มีกรอบความคิดที่กว้างไกลมีคุณลักษณะที่สังคมต้องการ พันธกิจกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นหน่วยงานสำคัญของมหาวิทยาลัยราชพัฏภูเก็ตมุ่งในการจัดกระบวนการเพื่อเสริมสร้างบัณฑิตให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตลอดจนการจัดสวัสดิการและบริการที่ดีแก่นักศึกษาเพื่อให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ คณะกรรมการผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชาพัฏภูเก็ตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภาการีอธิการบาดีมหาวิทยาลัยราชาพัฏภูเกต็ตและคณะรองอธิการบาดีซึ่งเป็นบุคคลที่คอยให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมของกองพัฒนานักศึกษามาโดยตลอด โครงสร้างการบริหารงานมหาวิทยาลัยราชพัฒภูเกต็ตกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒนภูเกต็ตขึ้นกับสำนักง,งานอธิการบดีโดยแบ่งสายงานออกเป็นสามสายด้วยกันคือกลุ่มงานธุรการกลุ่มงานกิจกรรมและกีฬาและกลุ่มงานบริการและสวัสดิการ ภาระงานกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฒภูเก็ตงานธุรการและการเงินงานกิจกรรมกีฬาและพัฒนานักศึกษางานหอพักนักศึกษางานแนะแนวการศึกษาและบริการอาชีพงานพยาบาลงานกองทุนผู้ยืมเพื่อการศึกษางานวินัยนักศึกษางานองค์การบริหารนักศึกษาและงานสิทธิเก่ามหาวิทยาลัยราชพัฒภูเก็ต บุคลากรกองพัฒนานักศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทิพ์ค้าของรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาศักยภาพนักศึกษานายอรุณแป้นคงผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษานางสาวชิชนกเจริญสินรับผิดชอบในฝ่ายงานธุรการงานรักษาดินแดนงานผ่อนผันทหา,หารและงานสมาคมศิษย์เก่า นางสาวธิดารัตกนกทิพนัทหลางรับผิดชอบฝ่ายงานการเงินและงานประกันคุณภาพกองพัฒนานักศึกษานางสาวรจจเรศหนูอยู่ไพรรับผิดชอบฝ่ายงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานางสาวกัญญารัตวรชาติ รับผิดชอบฝ่ายงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและงานทะเบียนราชนางสาวบุภาขูทารับผิดชอบงานพยาบาลและงานอนามัยนายกัมปนาทไทยมิตรชอบรับผิดชอบงานทุนการศึกษางานประกันอุบัติเหตุงานแนแนวการศึกษาและงานบริการอาชีพและนายสุทธิพรอ่อนสุวรรณ รับผิดชอบในฝ่ายงานกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ Yeah.